สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้าน Phoenix At One นะคะ อยู่กับน้องเติร์ด Kamikaze ค่ะ วันนี้น้องมาเติมสีผม ตอนนี้น้องเพิ่งทำสีไปเนาะ ตอนเปิดเอ็ม
ใช่
วี ใหม่
เริ่มขึ้นเราต้องมาเติม
ใช่ เอ็ม วี ได้ข่าวว่า เอ็ม วี กี่อาทิตย์นะคะลูก
หนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ยอดเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ก็สองล้านวิวแล้วครับผม
สองล้านวิวแล้วโอ
โอ้ ย้ไวมากจริง
พี่อิ๋วเป็นคนแบบทำสีในใน เอ็ม วี ใหม่นี้เลยเนาะ ก่อนหน้านี้น้องก็มีการฟอกสีผม แล้วก็ลงสีเป็นออกเป็นบลอนด์แบบไหนบลอนด์บลอนด์ชมพูแบบอมส้มอมชมพูใช่ไหมแต่จะแจ้งไว้ก่อนว่าการฟอกสีผมเนี่ยต่อให้เราลงสีเราสระไปเรื่อยๆมันก็จะมีสี fade ออกไป เราก็ต้องกลับเข้ามาเติมความสดใสให้กับสีผม เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะวันนี้น้องเติร์ดมาเติมสีผมใหม่นะคะเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องเติร์ดสีนี้สวยเหมือนเดิมค่ะ
ชอบมากครับ
ใครอยากได้สีนี้ให้บอกว่าสีน้องเติร์ด
<laughs> ครับ
ได้เลยเพราะว่าพี่เรียกไม่ถูกเหมือนกันจะเป็นบลอนด์ชมพูหรือบลอนด์หรืออมอะไรดีเนาะ
ม่วงๆครับ
ม่วงม่วงชมพูบอกไม่ถูกเป็นสีน้องเติร์ดละกันเนาะ
ตั้งชื่อแล้ว
ใช่ แต่ช่างอิ๋วตั้งชื่อว่าอะไรดีอะสีอะไร
เติร์ดอะไรนะ <laughs> สีเติร์ดสีเติร์ด
สีเติร์ดเนาะ
สีเติร์ดครับ
ใครอยากมาทำสีนี้ request ได้เลยว่าอยากได้สีน้องเติร์ดนะคะยังไงให้น้องฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากติดตามซิงเกิลด้วยครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วครับ ดูได้แล้วที่ YouTube Channel We Love Kamikaze ครับผม
ค่ะ เจอกันค่ะ